สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพี่ฮาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ยังอยู่กันในช่วงของเดือนสิงหาเป็นเดือนแห่งวันแม่เนาะก็ยังมาในธีมของคุณแม่เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เรามาในหัวข้อของคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็เราจะมาแนะนำของเรื่องสารอาหารว่าจะทานยังไงให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็มีประโยชน์ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามระหว่างไลฟ์ก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวให้พี่ฮาช่วยตอบให้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องเลยละกันเนาะสารอาหารที่สำคัญในการบำรุงครรภ์ของคุณแม่ค่ะพี่ฮาร์ดเดี๋ยวส่งต่อให้พี่ฮาร์ดเลยดีกว่า
ครับผมได้เลยครับ วันนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องตัวสารอาหารสำคัญนะครับในการบำรุงครรภ์ของคุณแม่นะครับผมว่าคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องการสารอาหารนะครับตัวไหนเป็นพิเศษแล้วก็ต้องการเรื่องแหล่งพลังงานตัวไหนเป็นพิเศษนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะครับผม
อืม ใครที่กำลังกังวลอยู่เนาะกำลังอาจจะตั้งครรภ์กังวลว่าแบบลูกน้อยต้องทานอะไรบ้างทานอันนั้นอันตรายไหมอันนี้อันตรายไหมเนาะมาฟังไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
ครับผม โดย เรื่องแรกนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนนะครับซึ่งการตั้งครรภ์นะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ไตรมาสนะครับซึ่ง ทุกๆ1ไตรมาสเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นช่วงละ3เดือนนะครับผมซึ่งในแต่ละไตรมาสนะครับก็จะมีความต้องการของสารอาหารนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในแต่ละช่วงของการตั้งครรภ์นะครับจะมีความต้องการของสารอาหารนะครับอะไรที่เพิ่มขึ้นกันบ้างนะครับผม
เหมือนเด็กเขาก็มีการแบบเติบโตขึ้นความต้องการทางด้านสารอาหารเขาก็แตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
ครับผม โดยใน ช่วงแรกนะครับในช่วงไตรมาสแรกนะครับ จะมีความต้องการนะครับของโปรตีนนะครับ ใช้คำว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับอีก25กรัมต่อวันนะครับ
อืม
และในไตรมาสที่2นะครับจะมีความต้องการทั้งพลังงานนะครับอีก300กิโลแคลอรี่ ต่อวันนะครับจากเดิมเพิ่มขึ้นมานะครับและโปรตีนที่25กรัมต่อวันนะครับผมส่วนในไตรมาสที่3นะครับ ก็จะเท่ากับในไตรมาสที่2ครับก็คือจะมีการเพิ่มพลังงานนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก300กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับและ มีโปรตีนที่ต้องการเพิ่มขึ้นอีก25กรัมต่อวันครับ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพลังงานแล้วก็ค่าโปรตีนที่ร่างกายจะต้องการเพิ่มเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนสำคัญหลักๆเลยก็คือเรื่องของสารอาหารที่ต้องดูแลให้ครบถ้วนแล้วก็อย่าขาดอยากให้พี่ฮานแนะนำหน่อยค่ะว่าควรทานเป็นสารอาหารประเภทไหนหรือว่าเป็นอาหารยังไงดีคะ
ได้เลยครับในเรื่องต่อไปนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องสารอาหารนะครับที่จำเป็นสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับก็จะมีหลักๆเลยก็คือ7ชนิดนั่นเองนะครับ อย่างแรกก็คือธาตุเหล็กนะครับอย่างที่2ก็คือโฟเลตนะครับที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆหรือว่ามันคืออีกชื่อหนึ่งก็คือวิตามิน B9 นั่นเองครับ อย่างที่3นะครับแคลเซียมอย่างที่4จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่างๆนะครับอย่างที่5
อืม
DHA หรือโอเมก้า3นะครับ แล้วก็อย่างที่6นะครับจะเป็นสังกะสีครับและอย่างที่7ก็จะเป็นวิตามินต่างๆนะครับที่จะช่วยบำรุงสุขภาพนะครับผม
อืมอันนี้ก็ยังมีวิตามินหลายตัวที่คุณแม่ยังต้องการแต่ว่ายังมีคุณแม่หลายๆคนที่เป็น plant based เนาะก็อาจจะได้รับในส่วนของตัวผักหรือว่าไฟเบอร์ไปทางนั้นซะเยอะกว่าจะไม่ค่อยได้รับทางเนื้อสัตว์อย่างมีทานเป็นผักยังไงยังได้สารอาหารที่ครบถ้วนอยู่ไหมคะ
ครับผมคือจริงๆแล้วนะครับบางคนอาจจะกังวลนะครับสำหรับคุณแม่ที่กำลังหันมาสนใจในเรื่องของ plant-based นะครับหรือว่าอาหารมังสวิรัตินะครับว่าถ้าเนี่ยเราหันมาทานอาหารจำพวก plant-based แล้วเนี่ยนะครับจะได้สารอาหารครบถ้วนไหมนะครับก็จะต้องบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วนะครับการทาน
อืม
plant-based นะครับก็ยังได้สารอาหารครบถ้วนอยู่นะครับแล้วก็
อืม
ยังได้สารอาหารครบถ้วนไปถึงลูกในครรภ์ด้วยนะครับ โดยอย่างแรกนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องธาตุเหล็กนะครับ ซึ่ง ตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของผักนะครับที่มีปริมาณธาตุเหล็กสูงนะครับผม ตัวอย่างเช่นปวยเล้งนะครับบรอกโคลีผักเคลนะครับเมล็ดฟักทอง ตัวบีทรูทผักกูดนะครับผักกระเฉดแล้วก็ยอดตำลึงครับผม
อืมอันนี้คือจริงๆแล้วคุณแม่ที่เป็น plant based ก็คือไม่ต้องห่วงเนาะแค่เลือกปริมาณของผักที่ให้ธาตุเหล็กให้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมเพื่อให้ได้สารอาหารถึงเด็กน้อยด้วย
ใช่ครับก็จะได้ธาตุเหล็กที่ครบถ้วนนะครับ
อ่า อ่าก็ไม่ต้องกังวลกันไปนะคะยังมีทดแทนกันได้
ส่วน ครับผมต่อไปนะครับในเรื่องของโฟเลตนะครับซึ่งในโฟเลตเนี่ยครับก็จะมี ผักและผลไม้นะครับที่มีปริมาณโฟเลตสูงนะครับอย่างเช่นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ผักที่มีสีเขียวเข้มนะครับ ตัวข้าวโพดบรอกโคลีอะโวคาโดครับหรือว่าจะเป็นตัวกระเจี๊ยบบีทรูทหรือว่าเป็นตัวดอกของดอกกระหล่ำนะครับผม
อืม
แล้วก็ยังมีอีกทั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งแครอทถั่วต่างๆด้วยนะครับผมแล้วก็พวกธัญพืชต่างๆนะครับที่จะให้โฟเลตสูงครับ
อืมจริงๆก็พวกผักนี้ก็หาได้ง่ายตามท้องตลาดเหมือนกันก็ลองหาซื้อมาทำแบบเฉลี่ยกับผักหลายๆอย่างดูเพื่อเพิ่มสารอาหารกันนะคะ
ใช่ครับก็ยังจะแนะนำให้ทานให้หลากหลายนะครับเพื่อให้ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็สารอาหารที่ครบถ้วนด้วยนะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของสังกะสีนะครับโดยสังกะสีแล้วเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเรามักจะคุ้นชินกันว่าสังกะสีเนี่ยจะพบมากในเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วนะครับตัวสังกะสีเนี่ยก็ยังพบมากใน ตระกูลของธัญพืชแล้วก็ผักต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นถั่วเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเมล็ดฟักทองแล้วก็ผักใบเขียวต่างๆนะครับก็ยังมีสังกะสีที่สูงอีกด้วยนะครับ
จริงๆผักหนึ่งชนิดให้สารอาหารค่อนข้างหลายด้านเลยเนาะไม่ใช่แค่แบบว่าบางคนจะแบบนึกถึงว่าผักให้แค่ไฟเบอร์ช่วยเรื่องขับถ่ายจริงเขามีวิตามินอย่างอื่นเยอะมากก็ลองทานผักที่หลากหลายมากขึ้นจะได้สารอาหารดี
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับ เพราะว่า ครับอย่างตัวเมล็ดฟักทองนะครับนอกจากสังกะสีแล้วเนี่ยอย่างในก่อนหน้านี้นะครับก็ยังเป็นตัวธัญพืชที่มีธาตุเหล็กสูงด้วยนะครับ
ๆจ้า
ครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็น ผักหรือธัญพืชนะครับที่มีปริมาณแคลเซียมสูงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวเทมเป้ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเต้าหู้เหลืองถั่วแระนะครับใบยอใบชะพูนะครับ ตัวงาดำผักกระเฉด ผักคะน้าแล้วก็ถั่วลูกไก่ครับผม
เอาผักก็ยังให้แคลเซียมด้วยเหมือนกันเนาะ ช่วยเรื่องกระดูกได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนมากเนี่ยตัวที่ให้แคลเซียมก็จะเป็นพวกถั่วชนิดต่างๆนะครับแล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากถั่วอย่างเต้าหู้แล้วก็เทมเป้ด้วยครับ
อืม ก็เหมือนเป็นการเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ลักษณะผลิตภัณฑ์ใครไม่ชอบรสชาติแบบถั่วสดๆก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของนมถั่วเหลืองอันนี้ก็จะทานได้ง่ายขึ้นหรือว่าเอาไปทำเป็นเมนูอื่นอย่างเงี้ยค่ะก็ ไปทำเป็นนมถั่วปั่นทำสมูทตี้อย่างเงี้ยก็จะทำให้ทานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเพิ่มความหลากหลายในการทาน
ใช่ครับ ครับผม ตัวต่อไปนะครับก็จะพูดถึงตัว DHA หรือโอเมก้า3นะครับโดยตัวโอเมก้า3นะครับในอาหารที่มีปริมาณสูงเลยนะครับตัวเขาก็จะเป็นตัวอะโวคาโดนะครับแอลมอนด์แล้วก็ตัวน้ำมันมะกอกนะครับผม
อันนี้ก็คือได้ทั้งแบบสดหรือว่าเป็นแบบน้ำมันเป็นนมอย่างนี้ก็คือได้หมดเลย
ใช่ครับอันนี้คือได้ทั้งหมดได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ได้เหมือนกันครับ
ดีเลยค่ะ
ครับผม และต่อไปนะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องเทมเป้นะครับซึ่งตัวเทมเป้นะครับ เขาก็จะมี เป็นในส่วนของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ด้วยนะครับก็จะช่วยเรื่องการขับถ่ายมีทั้งไฟเบอร์สูงแล้วก็ยังมีวิตามินที่สูงอีกด้วยนะครับ
อันนี้แอบขายเลยเนาะเป็นแบบ
และ
Product ที่ฮอตฮิตของทางร้านคือค่อนข้างขายดีมากๆตอนนี้เรามีให้เลือกถึง3แบบเลยมีตัวถั่วเหลืองถั่วลูกไก่แล้วก็เทมเป้
ใช่ครับผม
3 in 1 สำหรับใครที่แพ้ตัวถั่วเหลืองอะค่ะสามารถเลือกทานเป็นถั่วลูกไก่หรือ ตามินอ๋อขอโทษค่ะเป็นตัว เป็นทิวแล้ว ก็ยังมีแถมแบบมีโปรโมชั่นด้วยแบบ6แถม1เงี้ยถ้าใครอยาก ซื้อไป นะ เอาไปทำเมนูอาหาร ผัดเครื่องแกงอย่างนี้ก็ อร่อยมากๆเลยเนื้อสัตว์ได้นะคะ
ครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะพูดถึงตัวเมนูแนะนำของทางร้านของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเมนูแนะนำของทางร้านนะครับที่จะได้ทั้งวิตามินซีและสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับก็จะแนะนำตัวซุป5สีของทางร้านเลยนะครับโดยจะประกอบด้วยซุปแครอทขิงนะครับซุปบีทรูทซุปฟักทองแล้วก็ซุปบรอกโคลีผักโขมนะครับ
ซึ่งเมนูนี้เราก็ใช้เป็นแค่ผักแล้วก็ครีมธัญพืชไขมันต่ำอะค่ะแล้วก็เป็นแค่ดอกเกลือเล็กน้อยซึ่งให้โซเดียมค่อนข้างต่ำเลยจริงๆซุปพวกนี้คือเราทำแบบผักเป็นแบบผักสดเนี้ยค่ะค่อนข้างได้ประโยชน์โดยตรงมากๆเลยก็แนะนำให้ทานอันนี้ก็คือมีทั้งแบบปรุงสด frozen เนี้ยค่ะสามารถซื้อไปเก็บไว้ได้ก็ทานได้ง่ายทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนท้องคนชราเนี้ยทานได้หมดเลยก็อยากให้ลองทานกัน
ครับผม ครับผม ครับแล้วก็อีก2เมนูนะครับก็จะเป็นตัวลาบอะโวคาโดนะครับแล้วก็สปาเกตตี้เพสโต้งามอนนะครับซึ่งตัวอะโวคาโดนะครับก็จะมีทั้งตัวของ โอเมก้า3ที่สูงด้วยนะครับผม
แล้วก็มีตัวของสปาเกตตี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมถ้าเป็นตัวสปาเกตตี้เพสโต้งามอนนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานง่ายแล้วก็มีปริมาณโปรตีนสูงด้วยนะครับซึ่งในขั้นต้นนะครับ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะครับก็จะมีปริมาณพลังงานและโปรตีนที่ต้องการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับโดยเมนูนี้ก็จะช่วยเรื่องของทั้งพลังงานที่ต้องการเพิ่มเติมแล้วก็โปรตีนที่ต้องการเพิ่มเติมจากปกติอีกด้วยนะครับ
เมนูนี้เป็นอีกเมนูสปาเกตตี้ที่ค่อนข้างขายดีเลยเพราะว่าทานได้ง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็ รสชาติดีมากๆอันนี้ confirm เลย <laughs> อยากให้ลองทานดูนะคะถ้าใครมีโอกาสมาทานที่ร้านหรือว่าจะเป็น
ครับผม
Delivery อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถลองไปสั่งได้รวมทั้งตัวลาบอะโวคาโดด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบรสแซ่บจัดจ้านสไตล์ไทยนิดนึงก็ค่อนข้างถูกปากคนไทยด้วยแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาลองก็คือทานง่ายด้วยตัวอะโวคาโดเงี้ยค่ะก็ถ้าใครมาลองทานที่ร้านก็สั่งลองทานได้นะคะ แล้วก็
ครับผม
อันนี้ถ้าใครอยากสั่งอาหารหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านสุขภาพอะค่ะไม่ว่าจะด้านตั้งครรภ์หรือว่ามีปัญหาด้านไขมันเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะถามได้เลยสามารถ add Line ได้ที่ @ ต้นกล้าฟ้าใส TONKLARFACAI นะคะหรือว่าสแกนที่ QR code ตอนนี้ได้เลย นะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะหรือว่าแถมตอนนี้เรามี
ครับ
สาขาเปิดใหม่สาขาที่อารีซอย1ค่ะเพราะบรรยากาศดีมากๆมีมุมให้ถ่ายรูปสวยเยอะแยะเลยแล้วก็เมนูจะแตกต่างจากที่สาขาอื่นเล็กน้อยก็ยังไงสามารถทักไลน์เข้ามาขอดูเมนูหรือว่าสอบถามเส้นทางกันก่อนได้เลยนะคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ไลฟ์พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราจะหยิบมาพูดคุยกัน ไขปัญหาแก้ข้อสงสัยของทุกคนกันเนาะ
ได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันครั้งถัดไปนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาชมกันแล้วก็ขอบคุณพี่
ครับผม
ด้วยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกัน
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ